สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ของทวีคนเดิมสุขุทุกคนพี่น้องนะครับพบพอกันอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ถือโอกาสลงลาวพัฒนาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับ เวลาแค่ สองทุ่มครึ่งพี่น้องนะครับเลขก็ออกแล้วนะครับบ่คือเลขใหญ่เลขใหญ่ใส่เวลาอยู่สิบห้ามื้อ สิบหกมื้อพี่น้องนะครับเลขงวดประจำวันที่หนึ่งที่สิบหกใส่เวลาสิบห้า สิบหกมื้อพี่น้องเนาะแต่แล้วลาวพัฒนานะครับใส่เวลาอยู่สองมื้อนะครับสำหรับฮานอยใส่เวลามือเดียวลงคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันนะครับฝ่าวลงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามสอบถามมาหลายผู้ต้องการเล่นลาวพัฒนาพี่น้องมื้อนี้จัดให้พี่ให้น้องสุขุทุกคนนะครับสำหรับลาวพัฒนามือนี้งวดประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับของอ่าอาจารย์ขนพารวยด้วยพี่น้องเด้อนะครับอาจารย์ขนพารวยพี่น้องนะครับเพิ่นลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนะครับสำหรับฮานอยเป็นของอาจารย์เสถียรนะครับสำหรับลาวพัฒนาเป็นอาจารย์ขนพารวยพี่น้องนะครับมาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเอามาตอนพี่ตอนน้องฝากฝากฝากลุงทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมให้ได้เบิ่งให้ได้สุขได้บานนำกันพี่น้องนะครับสิเฮงบ่เฮงสิปังบ่ปังนะครับมือนี่วันที่ยี่สิบหกช่วงสองทุ่มครึ่งนะครับลาวพัฒนาให้พี่น้องติดตามเบิ่งติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับอาจารย์ขนพารวยเพิ่นลงเพิ่นเอามาลงทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมนะครับงวดนี้เป็นครั้งที่สองนะครับสำหรับคลิปของเพิ่นฝากพี่น้องติดตามทางช่องเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับขนพารวยพี่น้องนะครับช่องน้อยๆนะครับขออ่าหอยขอแขนน้ำพี่น้ำน้องคือเก่าคือกันแหละพี่น้องนะครับเพิ่นเปิดใหม่นะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปติดตามช่องเพิ่นแน่ขนพารวยนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องทวีคนเดิมพี่น้องนะครับฝากพี่ฝากน้องสุกูทุกคนขอคอหอยคอแขนน้ำป่าน้ำลุงน้ำพี่น้ำน้องน้ำพอน้ำแม่น้ำลูกน้ำหลานสุกูทุกคนช่องน้อยๆพี่น้องเนาะเอาพี่น้องนะครับสำหรับงวดประจำวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมนะครับสำหรับอาจารย์ขนพารวยเพื่อจะให้ลาวพัฒนาของเฮ้าตัวใดพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันนะครับคุยกันไปน้ำบอกกันไปก่อนพี่น้องนะครับถ้าบ่บอกกับบ่ครบเวลาพี่น้องทางช่อง YouTube เพิ่นให้กำหนดขั้นต่ำก็คือแปดนาทีพี่น้องนะครับแปดนาทีอ่าถึงสิบถึงสิบห้านาทีพอดีพี่น้องนะครับก็บอกกันไปหน่อยคันสิมาเห็นตัวเลขจอตัวเลขเลยมันก็จะใส่เวลาบ่โดนพี่น้องก็จะจบคลิปเร็วนะครับจบเร็วก็จะลงบ่ได้พี่น้องบ่ถึงแปดนาทีเนาะพี่น้องเนาะไปถ่ายทำบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันรอบๆจักหน่อยพอได้เวลาจาก สองสาม นาทีตืมกันไปพี่น้องนะครับ พี่น้องเราพัฒนาสำหรับอาจารย์ขนพารวยนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก มือนี่เพิ่นให้ตัวใดพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันนะครับมักก็ค่อยไปจัดขัดก็ค่อยไปผ่านไปบ่ต้องไปซื้อเด้อพี่น้องเด้อนะครับถ้าบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอขอบพระคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมรับฟังทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมนะครับพี่น้องเขามาแล้วพี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องมักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่อง ทวีคนเดิมนำนี่เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ เอาสำหรับงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก ลาวพัฒนานะครับวิ่งที่ห้าได้พี่น้องเด้อนะครับมือนี้รอบสองทุ่มครึ่งนะครับวิ่งห้านะครับหลักหามีห้าหก ห้าแปด ห้าเจ็ดกับห้าหนึ่งได้พี่น้องนะครับให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งพี่น้องมากก็ค่อยไปจัดไปซื้อไปหาพี่น้องนะครับสำหรับข้างล่างนั่นนะครับวิ่งละวิ่งล่างคือเก้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับลาวพัฒนา นะครับวิ่งเก้าสำหรับลาวพัฒนาข้างล่างพี่น้องนะครับเก้าหนึ่งเก้าหกเก้าห้าเก้าสี่พี่น้องนะครับจัดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนะครับขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับอาจารย์ขนพารวยหรือว่าอาจารย์เสถียรนะครับเพิ่นได้ส่งมาให้ทางช่องทาง YouTube ทวีคนเดิมทางเฟซทางไลน์ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อสำหรับแนวทางทุกๆอาจารย์ ทุกๆอ่าตัวเลขนะครับที่ส่งมาให้ทาง YouTube ทวีคนเดิมนะครับผมก็ลงให้พี่ให้น้องตามคำเรียกร้องของพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนได้เบิ่งได้ชมนำกันรีบลงพี่น้องนะครับเพิ่นส่งมาก็รีบลงถือโอกาสรีบลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเร็วๆเพราะว่าเวลามันสั่นมันจ่อพี่น้องเหลืออีกบ่กี่ชั่วโมงลาวพัฒนาก็จะออกเหลืออีกบ่กี่ชั่วโมงห้าน้อยก็จะออกพี่น้องสี่โมงแรงสี่โมงครึ่งนี่ก็เริ่มออกแล้วพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องแคปหน้าจอไว้ อย่าไว้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับทั้ง อ่า เอฟ ซี ของ ทวีคนเดิมก็มีแต่ผู้เฒ่าเจ็ดสิบหกสิบนะครับห้าสิบปีเฮ็ดหยังบ่เป็นพี่น้องนะครับโทรมาถามหลายนะครับเนาะแคปหน้าจอไว้เด้ออีพ่ออีแม่นะครับพี่น้องมากก็ค่อยไปซื้อไปหากันนะครับให้เฮงๆปังๆสู้คู่ทุกคนมื้อนี้นะครับจัดให้พี่ให้น้องสู้คู่ทุกคน นะครับฝากพี่ฝากน้องเด้อนะครับนำมาตอนพี่ตอนน้อง สำหรับเลขของอาจารย์ขนพารวยจัดลาวพัฒนาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังของ ทวีคนเดิมนะครับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้อยู่ดีไม่แห้งนะครับร่างกายแข็งแรงครับความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิได้มีมาพี่น้องนะครับ นี่คือบรรยากาศอยู่ที่บ้านหนองศาลาได้พี่น้องเด้ออยู่ศาลาริมหนองพี่น้องนะครับถือโอกาสถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับอยู่ทางบ้านเพิ่นพี่น้องเนาะอ่าก็จะเดินทางไปอำเภอชุมแพหรือว่าตลาดโคกสูงไปติดตามนำคุณแม่หนอมคนฝันแม่นหรือว่าคนดวงเฮงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องนะครับถือโอกาสลงห้าน้อยกับลงลาวพัฒนาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันไปสากรนะครับ เอาพี่น้องนะครับ เบิ่งแล้วนะครับมักแล้วก็ไปจัดไปซื้อไปหาเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อพี่น้องจะได้โชคได้มันนำกัน นะครับสำหรับลาวพัฒนา นะครับของอาจารย์ขนพารวยนะครับจัดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกัน นะครับมือนี้นะครับครั้งที่สองนะครับสำหรับคลิปของอาจารย์ขนพารวยลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันวิ่งบนคือห้าวิ่งล่างคือเก้าเด้อพี่น้องเด้อจับชุดจับบนจับล่างมาให้พี่ให้น้องเรียบร้อยแล้ว นะครับ ศาลาเพิ่นก็เย็นดีดีพี่น้องนะครับ อยู่ที่ศาลาริมหนอง ทางบ้านหนองศาลาพี่น้องนะครับทางบ้านหนองศาลาทางอำเภอชุมแพพี่น้อง นะครับหมังนางหมังไทยถ้ำ หมังนางลินนะครับก็เหมาะเจาะพอดีพี่น้องก็เลยถือโอกาสมาลงคลิปอยู่นี่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันนะครับ ปลากระหลายหลายพี่น้องนะครับ ถ่ายทำไปจักหน่อยเพราะได้เวลาขอให้มันครบเวลาแปดนาทีพี่น้องขันต่ำนะครับท่านบ่ครบก็ลงคลิปบ่ได้นะครับอ๋อพี่น้องคงเข้าอกเข้าใจด้วยพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องเขามาเบิ่งแล้วพี่น้องก็อย่าลืมจะกด ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนี้ด้วยพี่น้อง นะครับ สำหรับเลขของหลวงปู่พรนะครับหรือว่าของอาจารย์ อ่า หลวงของพ่อสารคามนะครับลงไปแล้วเด้อพี่น้อง นะครับหวังว่าอาจารย์แดงอาจารย์สมหวังของปู่เจริญจะติดตามเมื่อวันที่ยี่สิบแปดตอนแรกเด้อนะครับจะเดินทางไปติดตามคงวันที่ยี่สิบแปดที่ยี่สิบเก้านะครับไปติดตามโค้งสุดท้ายให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันสำหรับอาจารย์ทางทาพะนะครับพอดีจะไปบุญบั้งไฟนะครับอยู่บ้านผือนะครับหรือบ้านปฐมบันเทิงศิลป์พี่น้องเนาะเพิ่นเริ่มมีบุญบั้งไฟตั้งแต่วันที่สิบยี่สิบเจ็ดพี่น้องนะครับวันที่ยี่สิบแปดเป็นจุดบั้งไฟล้านกันพี่น้องนะครับไปติดตามเบิ่งติดตามชมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนาะ สำหรับวันนี้นะครับลงคลิปอ่าลาวพัฒนาให้พี่ให้น้องของอาจารย์ขนพารวยให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันแล้วขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับอ่าของปู่พรก็ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งน้ำกันแล้วพี่น้องเข้าไปเบิ่งติดตามทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมนะครับแปดงวดติดยังไม่เคยหลุดพี่น้องเนาะสำหรับอาจารย์ ทวีคนเดิมหรือว่าทางช่องเองนะครับชุดสรุปหวยโค้งสุดท้ายอาจจะเป็นวันที่สามสิบเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องติดตามรอคอยติดตามเบิ่งนะครับเน้นๆสามชุดสามหางนะครับสำหรับอาจารย์เก๊ต้อยนะครับทางบ้านกุ้งน้อยทางบ้านหนองกุ้งน้อยนะครับเปิ้นกะ อ่าถูกมา สามงวดติดรับหลายแสนพี่น้องนะครับงวดนี้เพิ่นให้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นแม่งบ่ทันได้ฟันนะครับเพิ่นที่ฟันโค้งสุดท้ายคือวันที่สามสิบหรือยี่สิบเก้าพี่น้องนะครับติดตามไล่ๆกันนะครับฝากอาจารย์ต่อยนำเด้อพี่น้องเด้อลงคลิปเป็นครั้งแรกมาใหม่นะครับกับปู่คำภูนะครับทาง โกสุมพิสัยนะครับสำหรับที่นี้ผมทวีคนเดิมจะขอจบคลิปของอาจารย์ขนพารวยหรือว่าลาวพัฒนาหมวดประจำวันที่ ยี่สิบหก ไว้เพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องสู่ขู่ทุกคนสวัสดีครับ